สวัสดีครับ ผมดวง99สจตรงประจีน มีคิวโชกกับฉลามชล สามารถพยัคฆ์อรุณยิมวันที่ 8 มิถุนา ก็ร่างกายพร้อมแล้วครับ ร่างกายแข็งแกร่งแน่นอนครับ พร้อมจะไปเอาเข็มขัดให้ได้ครับ ก็มีเป็น ชิง105วิธีราชดำเนินครับ ก็จะเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้ครับ
ไฟต์นี้เราต่อยหนักกี่ปอนด์
ก็102ครับต่อยเข้าปอนด์หนึ่งครับ
ของเรา102
เขา103ครับ
ครับ มั่นใจ เกินร้อยนะ
เกินร้อยแน่นอนครับ
ครับ ก็ฝากแฟนมวยเชียร์เราหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับ จะเอาแชมป์กลับบ้านครับ
ขอให้โชคดีครับ
มา มาดังมาเลยเร็ว อย่าลืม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  ไป เร็ว บวกแล้วบวกแล้ว บวกแล้วเร็ว บวกแล้ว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 เร็ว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 บวกแล้วบวกแล้ว บวก บวกเร็ว บวกบวกเร็วปั๊บไปปั๊บบุญไปพลิกออกไปพลิกตบนี่ไป เร็วปีนมุดปั๊บ เร็ว มาเลยมาเลยอย่าเลย เร็ว เร็ว โอ้ยสองมา หนึ่งแรงมาแรงมา สองมา เริ่ม ไป ตี ทำสู้เลยกระชากปึ๊บปึ๊บเร็วไปไปปั๊บเร็วติดไหมติดเลยติดเลย ไปเร็ว
เต็มที่ครับด่วน99สจโต้งปราจีน
มาด่วนนะมา ไปเลย เร็วกระชาก
ไฟต์นี้ซ้อมหนัก
กระชากลุกไป
มากครับ
เร็ว เร็ว
พร้อมแล้วที่จะชิงแชมป์105ปอนด์วิกราชดำเนิน
ไป ลุกไปลุกไปหาเขาเร็วไปเร็วไปดิ
เจอกับฉลามชล
เร็ว ไปไป
8 มิถุนายนนี้
ดีทางไป เร็วไปเร็ว ไปเลยแอนไปดิ ไหลไปด้วยไหลไปตีไปปั๊บเร็ว เร็ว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 ไปดิปั๊บบิดเลยบิดเลยบิดเลยปั๊บเร็ว ไปไป ไปเร็วไปไป เร็ว บิดทิ้งไปเลย ลงล่างไปปึ๊บบิดไปเร็วเข้าเร็วไป เร็ว
แฟนมวยเห็นการฟิตซ้อมของเจ้าด่วน99แล้ว จะว่าต้องมั่นใจครับ กล้าเชียร์แน่นอน
นิ่งนิ่ง ปั๊บ ปั๊บไล่แขนไล่แขนปั๊บลงนะไล่แขนไล่แขนปั๊บลง ปั๊บเลย เร็ว มา เร็วไปเฮ้ยปั๊บเร็วตามไปสู้ไป ตามไปขยับขยับไปไป ไปไป เร็ว เร็ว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  เร็ว ย้อนถึงชาวบ้านลงหนองมาเอา 5 บาท ปั๊บเก่งไว้ตั้งไว้แข็งตีมันตีไป
แต่ถึงกาตะมัน
แข็งไว้ปั๊บเก่งไว้เก่งไว้ตีไป
บักถึงเขาหวันเด่น
ไปเก่งตีด่วนเก่งตีแข็งไว้
ถึงเขาประกาศ
ไป ไปวางแข็งไว้เก่งนี่เก่งไว้แข็งไว้ไปเร็วเก่งตีด่วนลอยไป
กาตะมันเลยดิ
ลอยไปตีไปลอยไปด่วนลอยไปลอยตี เร็วไปไปเร่งไป แน่นมาแน่นมา มามาบวกแล้วเร็ว โอ้ยเร็วเอาบวกไป มาบังก็บวกด้วยสองสองสอง สองมาสองคืนเอาไปมันไปไป ยกขาบวกเลยโอ้ยเร็ว โอ้ย บวกบวกบวก บวกโอ้ยโอ้ยโอ้ยล่างล่างบนมาโอ้ยเดี๋ยวจับสองสองโอ้ย เอาพี่เข้าไปพี่เข้าไปเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเอาไปเร็วเร็วเร็วเอาไปหมุนหัวหมุนหัวไปหมุนหัวออกเอาไปเร็วเอาไปเอาไปเอาไปไปเอาไปเอาไป เอาไป เร็วเร็วบวกแล้วบวกแล้วบวก มาตายมาบอลเร็วตะปูพี่ปั๊บโอ้ย